ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทำให้ประชาชนคนไทยก็ตื่นตระหนกด้วย แล้วก็มีสภาพจิตใจและความเป็นอยู่ที่ ไม่มีมั่นใจในชีวิต ก็การสวดบท รตนสูตรนี้ก็ตรงกับสมัยพระพุทธเจ้าที่ท่านได้มีการสวดบทรัตนสูตรเพื่อขับไล่โรคร้าย ซึ่งก็เป็นมงคลในการสวดให้แก่บ้านเมือง ให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ด้วย ในการสวดบทรัตนสูตรนี้ก็ พระภิกษุสามเณรพร้อมทั้งชาวบ้านก็จะแยกกันให้นั่งกระจายกระจายด้วยการจัดระยะห่างทางสังคม แล้วก็ มีการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ ไปพร้อมกันด้วย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน